ใจแล้วครับท่านผู้ชม
แต่งวดนี้ มันยังโค้งบ่ไหล
มันโค้งอยู่นิ่งบ่
อยู่นิ่ง
โอ้เพราะว่าเพิ่นหยุดงวดนี้เพิ่นหยุดแล้ว
หยุด ให้เอาตามนี้เลย
ครับ
บนคือบนล่างคือล่าง
อ๋อ
อันของขวัญสามหอเพิ่นว่าสามก็คือสามหอคืออหย่างล่ะเพิ่นว่า หอก็คือหาเพิ่นว่าโอ้ยว่า
อืม
เพิ่มให้นี่
เพิ่นให้เน้น 35
ครับผม
นี่สามหาตัวเดียวล่าง
ล่างนี่ตัวเน้นตัวมักแม่นบ่ครับปู่
มากอีหลีหรอคือสามหา
อืม
แต่ว่า 51 53 35 58กับ54นี่ตัวนี้กันไว้54 ให้นักซุ่มนี่
ครับ ครับ
นักซุ่มนี่
นักสามตัว
แต่ให้เน้นคือ35เน้นคือ 3
คือบอกง่ายๆครับท่านผู้ชม คือก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับล่างปู่ให้วิ่งหา
บ้านนี้วิ่งหาตัวเดียวตัด8
โอ้แปดเอาออกแม่นบ่ครับ
เอาออกถอด
ถอดออกแม่นบ่
ถอด8เอาหาตัว
เป็นหยังปู่จังว่าต้องถอดแปดคล้ายๆว่าขันมาได้อยู่แต่ว่าหันมัน
มาได้อยู่แค่ตัวประกอบมัน
แต่ว่าจะบ่แห้งคือหา
คือหามาหลายกว่าแห้งกว่า
โอ้ บ่แม่นว่าจะบ่มา
แม่
บ่ได้เลยบ่แม่นแม่นบ่ปู่
บ่แม่นขันมาบ่ได้คือเมื่อเลยคือแท้คือ6
อ๋อ โอ้หกนี่จะมาบ่ได้เลย
มาบ่ได้เลย
ครับผม
เขาจะลวดสลิงมัดไว้แล้ว
โอ้ฟังเด้อครับท่านผู้ชม <laughs> ก็จะเอาลวดสลิงมัดไว้แล้วปู่ว่า
ปู หลวงปู่พาว่าเขาลวดสลิงมัดไว้แล้วแล้วว่ามึงจามก็มาบ่ได้แล้ว
โอ้ก็เลยให้ปู่เลยให้วิ่งเป็นหา
อันนี้เป็น6
ให้วิ่งเป็นหาแม่นบ่ครับ
โอ้ย บ่ขันล่างนี่ให้หาตัวเดียวเลยวิ่งหาเลย
อ๋อหามาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะปู่เนาะปู่นี่มั่นใจทุกเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชม
มา แต่ว่าของขวัญสามห่อนี่ก็นี่ละตัวนี้ละ
อ๋อ
ตัวเดียวเน้นๆ
ที่ปู่ใหญ่เพิ่นบอกไว้
เพิ่นละบอกเองก็ถามเพิ่นว่าญาติโยมเพิ่นแปลบ่ได้ของขวัญสามห่อว่า เอ้าคือสิแปลบ่ได้สามก็คือสามห่อมันเป็นหยังครับก็เป็นหาเด้เพิ่นว่าสามหาเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่า
อ้าว พอเที่ยงแจ้งแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นล่ะนี่ก็นั่นล่ะ
พอเที่ยงจะทวนให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะทวนให้ฟัง
เนี่ย
งวดนี้ปู่บอกว่าให้ล่างนี่ให้วิ่งหา
หาตัวเดียวเน้นเลยบัน
เน้น ให้เน้นนี่คือ3 หาครับ
สามหา
3 หานี่ให้หนัก
เน้นๆเลย
บอกง่ายๆซะครับคันอยู่นี่จะมี51 53 35แล้วก็58 54มันจะมีเลขอยู่ประมาณ4ชุดครับผม3ชุดโอ้4ชุดนี่เนาะ4ชุดเป็น51 53แล้วก็ 58 54
แต่หาสี เนี่ยกันไว้ตัวกัน
โอ้ครับ 54นี่คือตัวกัน
แม่นหาสีคือตัวกัน
ปูให้นักก็คือ3 5แต่ว่านี่ก็ให้ทุกตัวแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวหนักตัวเน้นจะเป็น3 5เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เน้นสามหา
โอ้แสดงว่าเลข วิ่งของปูงวดนี่เป็นหลัก10หรือหลักหน่วย
หาตัวเดียวตัวนี้
โอ้หาแต่ว่าปูบ่บอกว่าหลัก10 หลักหน่วยครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันสามารถมาได้
ยืนหา บ่บอกสิบบ่บอกหลัก มาได้ผู้ทาง บอก
ครับผมเอาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา ซึ่งปูใหญ่ก็ลงมาบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับห่อของขวัญเพราะว่าหลายคนก็ติดอกติดใจของอกของใจว่าเฮ้ยอย่างเนาะของขวัญของขวัญเนาะ
นั่นละก็ถามเพิ่นให้เขาขนสามหอมันอีหยังหลวงพ่อ
มัน
เอ้าสามก็คือสามอยู่นี่หอมันเป็นหยังครับมันก็เป็นหานี่ ก็สามหาเด้เพิ่นว่า แค่นั้นเพิ่นว่าโอ้
ง่ายๆครับท่านผู้ชม
ง่ายๆ เอาง่ายๆ
แต่ว่าบางครั้งคนเฮาก็คือว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคิดหลายคิดหลายมันก็กาย
กลายไปเลย
ครับคิดหลายก็เลยกาย5กับ3ก็เป็น35ปูใหญ่ก็ให้เน้นอยู่แล้วครับ35แต่ตัวนี้บ่ให้กลับบ่ปูนี่
บ่ตัวนี้บ่ให้กลับตัวนี้บ่ให้กลับให้มากลับตัวเดียว
โอ้กลับตัวเดียว
5335
ตัวนี้ก็บ่ได้กลับ
ตัวนี้ก็บ่ได้กลับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวกันวันซะปู
ตัวกัน 54ตัวกันไว้
ครับ
51กับ51ตัวแท้มันล่ะ58กับตัวแท้มันแต่บ่ให้กลับให้กลับ5335ตัวเดียว
โอ้ตัวกลับตัวเน้นครับ5335แต่ว่าก็เน้น 5 58โอ้จะเป็น35แม่นบ่ครับปู
เน้นอีหลีคือ 35เน้นอีหลี 35
ถึงว่าหานี่ปูบ่บอกว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบเนาะ
บ่ถือตัวนี้บัดเพราะมันจะหน่วยสิ
เพราะว่ามันสิสามารถขึ้นเป็นหลักสิบก็ได้หรือสิอยู่หลักหน่วยก็ได้จังซี่เนาะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่าปูบอกว่าให้เน้น35ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่
เอานี่คือเลขล่างเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับเลขล่าง
กลาง
เลขบนเด้ปูบัดนี้
เลขบนก็คือเก่า
เลขบนยังคือเก่าบ่ครับ
07 08แต่ว่าเพิ่นว่าให้กัน10 17ไว้แน่
โอ้เอาเลขหนึ่งมากันไว้
เพราะว่า0กับ1มันตัวเดียวกัน มันใกล้กันแล้วว่า
มันใกล้กัน
เอา1เข้ามาไว้แน่แล้วตัวหนึ่งแล้วว่า อย่าตรงหลายมันสิหมองอยู่
โอ้
มองเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
ตัวเน้นนี่เน้นตัวไหนครับกัน
นี่สองตัว
โอ้ให้เน้นสองตัวตัวนี้เป็นตัวกันเนาะ
เป็นตัวกันไว้
กันไว้ครับท่านผู้ชม
17
แต่ว่าเลขวิ่งบนนี่ปูก็ยังให้เป็น 7กับ8 อยู่ครับท่านผู้ชมโอ้เห็นหลายได้ท่านผู้ชม
คือเก่า 7 กับ8คือเก่า
ผมเห็นหลายได้ปู ไปเมื่อก่อนเนาะยายบัวเนาะไปเมื่อก่อนอยู่วางที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ดังๆช่วงนั้นอยู่บ้านเดียงนั่นปู
มันเลี้ยง
ครับ เพิ่นมีพระอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นมาลงให้บ่แม่นว่าเพิ่นลงดอกเพิ่นให้หน้าใส่เสื้อสีฟ้านั่นครับ
ให้ไม่ออกลงนะ
เพิ่นลงให้เพิ่น ว่าคุณหน้านี่มีองค์
อืม
เพิ่นก็เลยลงให้
มีผู้อยู่นำ
บัดนี้ได้เป็นเพิ่นบอก57ตัวเดียว
อืม
ยายบัวก็เลยว่า ขอ3ตัวในปูว่าซั่นเป็นตายายครับผมเพิ่นให้เอิ้นปู
ศาลตัวนั้นบ่
ตำ
ครับสารแมน
โอ้
เพิ่นก็เลยเขียนบัดนี้เพิ่นได้เขียนเลข0ใส่ให้ทั้งหน้า ก็เป็น057ก็เข้ากันก็เลขปูอีก
บ่อยู่แล้วบัดนี้ว่า
บัดนี้ลุงกอยมาจุดธูปมื้อก่อนนี่ผมพาลุงกอยมาจุดธูปว่าสิขอ3ตัว ก็เห็น5กับ0กับ7เอ้ามันตรงกันคักแถว่าซั่น เป๊ะคักแถว่าซั่นดอก
จังว่าเดียวแต่ละว่าอย่าให้ตรงแห้งหลายบางๆแน่แล้วว่า17กันไว้
ครับ
มันสิบ่มีหม้องอยู่เนาะอยู่ยากแล้วว่า
อ๋อ
บางๆไว้แน่แล้วว่า
เอาครับนี่ก็คือ
แต่ที่แน่ๆคือว่ามันตรงๆว่าละบอกกันอยู่เฮาให้กันไว้ตัวนั้น
ครับ อันนี้คืองวดของวันที่1สิงหาคมพ.ศ.
บังตาไว้
2564วันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2564เนาะครับบนให้ปูให้วิ่ง7กับ8ยังเป็นตัวเก่าครับแต่ว่าให้เน้นนี่จับคู่ให้ก็คือ07 08แต่ว่าปูบอกว่าอย่าสีตรงหลายก้นเฮาก็เป็นเบี้ยนะจักหน่อย
เด็ดเนี่ยน้อย
ก็คือตัวกันมันก็คือ17ครับท่านผู้ชม
17 แต่อย่าปานะ
บ่หลายครับ
เอาบ่คือตัวเด้อ
ของปูบ่หลายครับท่านผู้ชมเนาะปูก็เน้นให้อยู่แล้วอย่าง07 08จังซี่ครับแต่ว่าให้เอาเบิดตัว
เน้นให้
ก็แบบว่าท่านใดอาจจะทุนน้อยอย่างสิเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็นักไป0708หา0708ได้หลายใบ17นี่ก็หาไว้หลายใบก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เบิ่งอย่างมีสติเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งอย่างมีสติเพราะว่าบ่ว่าจะเป็นพอเทื่องเป็นปูก็ให้แค่เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมเป็นแนวทาง
แนวทาง หาลอตเตอรี่แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นให้หาเด้อใครอยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้ว
เนาะ เพราะว่า โอ้บนนี่บ่ครับ
บนหลักร้อยให้หา
บนโอ้แม่นละบนมันก็มีหลักร้อย
ในหาตัวเดียวแม่เขียนแล้วก็ได้หลักร้อยหา
โอ้ ครับ โอ้
ใครอยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็สร้างคนมา
โอ้บนนี่ก็หลักร้อยยังเป็นหาอีกคือกัน
เป็นหาคือเก่า คนมาหลายขันหามติดอยู่3ตัว
ห้วย คันหามันก็ตรงกันแล้วกับหลายๆหม่องนะท่านผู้ชมเนาะคันว่าเอาหามาใส่นี่
จังว่าเหรอ ก็หา07
507 ห้วย
ก็หามันสนิทก็หา08
ปูใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์เด้อครับท่านผู้ชม
507 508
คันเอาหาใส่คือเพิ่นว่าก็หา07 508เพราะนั้นเพิ่นว่าหลักร้อยยังหาเด้อ
ครับ
ใครจะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็สร้างเพิ่นมา
แต่ว่าจะขอเตือนไว้จักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าปูใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์อยู่บ้านกุศมิงก็มี FC หลายๆท่านบอกว่าให้ไปจุดใหม่ในพอเที่ยงรบกวนลุงกรไปจุดใหม่อีกแน่มื้อนั้นจุดได้แล้วหากับศูนย์ ตัวข้างล่างมันใหม่ยากลุงกรไปเอา ด้าม คล้ายๆว่าหางธูปล่ะครับไปสู้นก็เลยหักออกเนาะบางครั้งเพิ่นก็บ่เจ็บใจเพิ่นว่าให้ไปจุดใหม่อาจจะขอลุงกรอีกครั้งนึงไปจุดเอาขอ3ตัวใหม่ก็ได้ครับท่านผู้ชม เนาะก็ลองถามเบิ่งน้ำกันครับ
แต่ตามที่เพิ่นเขียนใส่กระดาษมา ตัวนี้ออกสีทองเนี่ย
โอ
ตัวนี้ออกสีทอง
้ แน่นอนบ่ครับปู่
ว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
ศูนย์นี่แม่นบ่ครับ
07ตัวนี้ ออกสีทองตัวนี้ออกคล้ายๆกับบ่แม่นทองแท้แต่บ่งามกว่าตัวนี้ตัวนี้งามแฮง
07
เพิ่นเขียนใส่กระดาษมา ตัวนี้แล้วก็เขียนเลขหายถึงสินะ แล้วก็เป็น07เป็นสีทอง07อ้อมทองหมด
ครับ
แล้วก็08นี่ก็17นี่ก็งามอยู่นี่ก็งามอยู่แต่หาสูตัวนี้บ่ได้
จูตัวนี้บ่ได้มันซะ
07บ่ได้ คันคืออันเลขล่างบ่35ตัวเดียวโทรเลย
อ๋อ
ม้อนกลมเลยสีทองงามขนาด
ครับอันนี้
ใส่กระดาษมาไว้ให้เบิ่งเป็นเฮ็ดจังซั่นมา
ครับเลขของปู่พ่อเดชเพิ่นก็บ่แม่นมีแต่สูตรครับท่านผู้ชมก็จะมีองค์ปู่ใหญ่เพิ่นมาบอกนํครับว่า
เออ
คันปู่ใหญ่ลงมานี่ครับว่าตัวใดบ่มาคือบ่มาครับตัวใดน่าจะมา
เขียนอะไร
ถ้าเลขสามตัวปู่เพิ่นสิจับให้ตัวสามตัว
ก็จะมาอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นนั่นล่ะ
โอ้นี่บ่
สามตัวเป็นจังซั่น
แน่น
เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งเลข3ตัวแล้วก็จะปิดคลิปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่โดยที่ยายบัวเพิ่นจุดไว้โอ้เขียนไว้ให้ครับ507 508 507 508
อยากสามตัวตัวนี้ใครมักเล่นสามตัว อันนี้เพราะว่าบ่เขียนไว้เพราะยังสิบอกเอาว่า บ่ให้ฟังเอา
โอ้เพิ่นบอก
ครับ
แต่เพิ่นบอกว่าหลักร้อยเป็นหาเด้อว่า
โอ้หลักร้อยเป็นหา
แต่ว่า07กับ 35โอ้ยงาม
แน่นอนเนาะครับปู่
กลมกลมจริงๆงามตัวหนังสือเป็นสีทองเลย แต่ที่นี่ก็งามหมดแล้วครับวัตถุตัวนี้
ถ้ามั่นใจนี่ก็ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ปู่
ว่าเต็มเลย
หรือว่าเกินล้าน
เพราะว่าในกรณีเพิ่นบอกว่าแม่น้ำโขงบ่ไหลบ่หันมันไหลแห้งเพิ่นว่า ไม่บอกเลขเขามันปีนหน้าปีนหลังอยู่เพิ่นว่า
แต่ว่าก็ถือว่าตรงอยู่ได้ปู่เพียงแต่ว่า
กระตรง
มันขึ้นบนกับล่างสลับกันซื่อ
ตามที่จริงบอกคันแม่น้ำโขงบ่ไหลแห้งหันตรงเต๊ะ ตรงเต๊ะ
สิอยู่บนสิอยู่ล่างเป๊ะเลยแม่นบ่ปู่
อยู่ล่างเป๊ะเลยงวดนี้บนคือบนล่างคือล่างเพราะว่าแม่น้ำโขงบ่ไหล
ครับ อ๋อ
เพิ่นว่า
ปู่บอกเด้อครับท่านผู้ชมบนคือบนล่างคือล่างแต่ว่ากะพอเที่ยงก็ยังมั่นใจ FC พอเที่ยงคือเก่าอยู่ครับว่า
สิการมานำนี่ก็ได้ก็บ่เชื่อ
ต้อง ไปแล้วต้องกลับจังซี่นะครับอยู่ทั้งเทิงต้องอยู่ทั้งใต้จังซี่นะมันต้องมีทั้งเทิงแล้วก็ต้องมีทั้งใต้พอเที่ยงมั่นใจแน่นอนว่า FC พอเที่ยงจะเป็นจังซั่นเนาะ
ให้มา07 08สิเข้ากับกันมาแน่
ครับ
มันไต่มัน
อ๋อ
กันไว้นำนิดน้อย
นั่นล่ะครับแม่นอย่างปู่เว้าล่ะครับหรือว่าพอเที่ยงเว้านี่ล่ะปู่เพิ่นมั่นใจแห้งแต่ว่าพอเที่ยงนี่ก็มั่นใจว่า FC ต้องไปแล้วต้องกลับหรือว่าขึ้นทั้งเทิงแล้วก็ต้องลงข้างล่างเนาะเอาสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชม สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel เนาะครับเนาะตัวเลขก็ยังที่ได้นี่แหละครับ งวดวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2564 บนให้วิ่ง7กับ8ปูให้เน้น07 08จับคู่ให้17นี่คือตัวร่องครับผม
ตกกันไว้
ตัวกันตัวร่อง ตัวล่างนี่เป็นวิ่งหาครับตะกี้ให้วิ่ง8บัดนี้ปูว่าหานี่มากหลายกลัว
หาแห้งกว่า
ครับแห้งกลัวก็เลยให้วิ่งหา ท่านใดที่มักเลขวิ่งสามารถเอาไปจับคู่ท่านใดอาจจะมีตัวของตัวเองอยู่แล้วเนาะอาจจะ
หาใส่โลด
เป็นคำนวณของตัวเองได้มากก็ลองเอาไปประกอบเบิ่งก็ได้ครับถ้าบ่มักตัวเลขของปูให้แต่ว่าปูว่าโอ้เกินล้านเปอร์เซ็นต์ครับ35นี่ปูใหญ่ที่บอกเป็นของขวัญนั่นครับท่านผู้ชมก็คือ51 53 35แล้วก็58 54โดยที่ตัวหลักมันก็น่าจะเป็น51แล้วก็35แล้วก็
แม่น
58ตัว53กับ54นี่เป็นตัวกันบอกง่ายๆสักครับท่านผู้ชมเนาะ
กันไว้พี่น้อง
อ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา
นั่นละ
channel
ของคนสามห่อกับตัวนั้นละ
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับคลิปนี้พระเที่ยงก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านหมานๆกันสุผู้สุคนไปละครับ เบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ให้หน้าสาธุโอ้ยเขียวงามครับท่านผู้ชมช่วงนี้
ซื้อรถ ซื้อไว้แล้ว
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับแอดมินก็ขอขอบคุณสตาร์ด้า Channel นะคะก็ขอให้สุกูสุขคนมีโชคลาภนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ